นิสสารณียธาตุสามประการ ติโส นิสสารณียา ธาตุเป็นที่ตั้งแห่งความสลัดออกสามอย่างคือ ธาตุโยกามานะเมตังนิสสรณังยทิทังเนกขัมมัง เนกขัมมธาตุอันเป็นที่ถ่ายถอนกามทั้งหลาย รูปานะเมตัง นิสสรณังยทิทังอรูปัง อรูปธาตุอันเป็นที่ถ่ายถอนรูปทั้งหลาย ยังโคปนะกินจีภูตัง สังคตังปฏิจจา สมุปปันนังนิโรโธตัสสะนิสสรณัง นิโรธธาตุอันเป็นที่ถ่ายถอนสิ่งไรๆที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อิเมตโยธัมมานิสสารณียา ธรรมสามอย่างเหล่านี้เป็นนิสสารณียธาตุ คือธาตุอันเป็นที่ตั้งแห่งความสลัดออก อิเมโข ภนโต ธรรมเหล่านี้แลท่านผู้เจริญทั้งหลาย เทนะภควตาจานะตาปัตตาหรหตา สัมมาสัมพุทเทนะสัมมทัคขาตา ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้ชอบแล้ว ทัตถาสัพเพ วาสิกิตพังสัจจายิตพังนวิวัติตพัง พวกเราทั้งหมดด้วยกัน พึงศึกษาสาธยายไม่พึงกล่าวแข่งแย่งกันในธรรมนั้น ยาตยิตังพรหมจริยังอัฏฐานิยังอัตถาจิรัตติติกัง การที่พรหมจรรย์นี้ใด จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่ได้นานนั้นตาทัตระปหุชนะอิตายะปหุชนะสุขายาพรหมจรรย์นั้นพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มากโลกานุกัมปายาอัฏฐายะอิตายา สุขายะเทวมนุสสานังเพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย